เอาละครับ สวัสดีแฟนๆ วันพีซทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Deluxe นะฮะ โดยเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับพลังผลปีศาจนะครับ หรือว่าผลปีศาจที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับ และผลปีศาจชนิดนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยเกือบตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลโลกมาแล้วครับ โดยผลปีศาจที่ผมพูดถึงนั่นก็คือผลโอเปะโอเปะนะครับ โดยคำว่าโอเปะนะครับ มันก็มาจากคำว่า operation นะครับ หรือว่าการผ่าตัด ผู้ใช้เนี่ยก็จะสามารถสร้างห้องผ่าตัดเนี่ยเป็นของตัวเองได้นะครับ โดยลักษณะของผลโอเปะโอเปะที่ปรากฏขึ้นนะครับ ก็จะมีรูปทรงหัวใจสีแดงนะครับ และรูปร่างเนี่ยก็คล้ายกับสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์นะครับ ผลไม้ปีศาจเนี่ยก็จะมีลวดลายวงกลมวงกลมหมุนๆข้างในนะครับ โดยผู้ที่ครอบครองผลปีศาจผลนี้ในปัจจุบันนะครับ เขาก็คือทาฟังก้ารอของเรานี่เองนะฮะ โดยคนที่ได้รับความสามารถจากผลปีศาจผลนี้เนี่ยนะฮะเขานั้นนะครับก็จะมีความสามารถในการจัดการเชิงพื้นที่นะครับให้แก่ตัวผู้ใช้ โดยคนที่ใช้นะครับก็จะสามารถสร้างวงกลมนะครับออกจากพื้นที่รัศมีของตัวเองได้ฮะหรือว่าเรียกว่าเป็นอาณาเขตของตัวเองนั่นเองนะครับ โดยลอเนี่ยนะครับก็จะเรียกอาณาเขตนี้ว่า room นะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่ตกอยู่ในรัศมีของ room เนี่ยนะฮะหรืออยู่ในอาณาเขตของ room เนี่ยตัวเขาเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนกับการอยู่ในห้องผ่าตัดของผู้ใช้เลยนะครับโดยความสามารถนี้นะครับก็จะสามารถเรียกว่าแยกส่วนผู้คนจากระยะไกลได้ด้วยนะครับ โดยการแยกส่วนครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้สร้างบาดแผลให้กับเป้าหมายนะครับ แต่ว่าร่างกายบางส่วนเนี่ยก็อาจจะถูกสลับหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อยู่นะครับ นอกจากการแยกส่วนหรือว่าแยกอวัยวะแล้วเนี่ยนะฮะพลังของผลปีศาจนี้นะครับก็ยังสามารถยกหรือโยกย้ายสิ่งของได้อีกด้วยนะฮะหรือเรียกว่าการ teleport นั่นเองนะครับ และสิ่งที่ผมมองว่าความสามารถของผลปีศาจนี้เป็นความสามารถที่น่ากลัวเลยนะฮะนั่นก็คือการสลับดวงวิญญาณหรือว่าสลับหัวใจนั่นเองนะครับ โดยลอเนี่ยนะฮะสามารถโยกย้ายหัวใจของบุคคลหนึ่งไปอีกบุคคลหนึ่งได้นะครับ ซึ่งไอการสลับครั้งนี้นะครับจะทำให้คนที่โดนสลับเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรียกว่าสลับบุคลิกกันนั่นเองนะฮะเอาง่ายๆคือสลับคนกันเลยอะ แล้วในครั้งหนึ่งนะครับลอเนี่ยก็เคยทำให้พวกกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับเคยโดนสลับร่างกันมาแล้วฮะและในตอนนั้นเนี่ยพวกนามิแฟรงกี้ซันจิแล้วก็ชอปเปอร์นะฮะก็โดนสลับบุคลิกกันนะครับและอย่างไรก็ตามนะครับมูลค่าของผลปีศาจนี้เนี่ยนะครับสูงมากๆครับเรียกว่าสูงโคตรๆนะฮะโดยกองทัพเรือนะครับจะยอมจ่ายให้กับคนที่นำผลปีศาจนี้นะครับมาให้ได้เนี่ย 5,000 ล้านเบลีนะฮะ 5,000 ล้านเบลีนี้สูงกว่าค่าหัวของ4จักรพรรดิทุกคนอีกนะครับอย่างบิ๊กมัมเนี่ยก็มีค่าหัวอยู่ที่ 4,600 ล้านเบลี หรือไม่ว่าจะเป็นค่าหัวของผมแดงแชงคูสนะครับที่มีมูลค่า 4,000 ล้านเบลีนะฮะหรือว่า4จักรพรรดิอย่างไคโดเนี่ยก็มีมูลค่าค่าหัวนะยังไม่ถึง 5,000 ล้านเบลีนะครับก็มีเพียงแต่แค่หนวดขาวนั่นแหละครับที่มีมูลค่าเนี่ยถึง 5,000 ล้านเบลีนะครับกับอีกคนนึงก็คือโรเจอร์นะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าผลโอเปโอเปนะครับมีมูลค่าเทียบเท่ากับโรเจอร์เลยนะครับหรือเทียบเท่ากับราชาโจรสลัดคนหนึ่งเลยนะครับโดยพวกกองทัพเรือเนี่ยจะยอมจ่ายให้กับคนที่นำมันมาได้นะครับผ่าน DS Barrel นะครับหรือว่าพ่อของ DX Drake นั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกผลปีศาจผลนี้กันดีกว่านะครับว่าทำไมมูลค่าของผลปีศาจผลนี้เนี่ยทำไมมูลค่าของมันถึงได้สูงขนาดนี้นะครับ โดยว่ากันว่านะครับพลังของผลโอเปโอเปเนี่ยนะครับมันก็มีพลังลับพลังหนึ่งนะครับที่จะเติมความฝันที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติได้นั่นนะครับนั่นก็คือการที่ทำให้คนเราเนี่ยมีความอ่อนเยาว์ลงนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอมตะนั่นเองนะครับไม่มีทางแก่และก็ไม่มีวันตายนะครับโดยไอ้พลังที่ยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับความชิบหายที่ใหญ่ยิ่งนะครับการที่จะมอบความอมตะให้กับคนอื่นได้เนี่ยนะครับมันก็มีเงื่อนไขอยู่ครับนั่นก็คือคนที่ครอบครองผลโอเปโอเปเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ชีวิตตัวเองนะครับในการแลกกับการทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นอมตะนะครับหรือง่ายๆก็คือการสังเวยชีวิตตัวเองเนี่ยแหละฮะ และการที่จะใช้พลังผลปีศาจนี้นะครับทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นอมตะได้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะครับเหมือนกับเอาผลปีศาจเนี่ยไปให้คนอื่นกินแล้วก็มาให้เราเป็นอมตะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับซึ่งคนที่จะทำแบบนี้ได้นะครับนั่นก็คือคนที่จะต้องมีความสามารถพิเศษนะครับหรือว่าเรียกว่าพรสวรรค์นั่นเองนะครับ คือคนที่จะมีพรสวรรค์ในการควบคุมผลปีศาจผลนี้และรีดประสิทธิภาพหรือความสามารถของมันได้มาอย่างเต็มร้อยนะครับเขานั้นนะครับก็จะสามารถสร้างการผ่าตัดที่สุดยอดที่สุดของโลกได้นะครับโอเคครับเราพูดถึงข้อดีของผลปีศาจผลนี้ไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับว่าผลปีศาจนี้เนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับข้อเสียของผู้ใช้พลังผลปีศาจโอเปโอเปนะครับเขานั้นนะครับจะจัดการได้แค่กับศัตรูที่อยู่ภายในรัศมีของรูมเท่านั้นนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าศัตรูนะครับที่อยู่นอกอาณาเขตเนี่ยเขาก็สามารถโจมตีได้ปกตินะครับดังนั้นนะครับหากเป้าหมายเนี่ยอยู่ห่างจากเขานะครับหรือว่านอกอาณาเขตเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับและถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยสร้างรูมไว้แล้วนะครับเขาก็ไม่สามารถสร้างรูมขึ้นมาใหม่ได้นะครับนอกจากจะยกเลิกอันเก่าไปก่อนนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เสียเวลานะครับในการต่อสู้ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่จะเรียกรูมออกมาได้เนี่ยนะครับจะต้องทำมือให้ถูกต้องด้วยนะฮะถึงจะเรียกมันออกมาได้นะครับไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถเรียกพลังออกมาได้นะครับเพราะงั้นนะครับถ้ารอเนี่ยเจอศัตรูที่แบบว่าสามารถควบคุมร่างกายของเขาได้เนี่ยนะครับรอเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้พลังของผลนี้ได้เลยนะยกตัวอย่างตอนที่รอเนี่ยเคยสู้กับโดฟามิงโกนะครับโดฟามิงโกเนี่ยก็ใช้เอ็นนะครับในการควบคุมมือของรอเอาไว้นะฮะแล้วรอเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกรูมออกมาได้นะครับเพราะงั้นนะครับผลปีศาจผลนี้เนี่ยนะครับก็จะแพ้ทางกับคนที่สามารถควบคุมร่างกายของเราได้ในระยะไกลนะฮะเช่นเดียวกับจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่นะครับกัปตันกลุ่มโจรสลัดจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่นะครับเขาเนี่ยนะครับก็มีผลปีศาจโนโลโนโลนะครับคือผล slow motion นะครับตอนนั้นเนี่ยโรบินนะครับก็สามารถหยุดฟ็อกซี่ในการใช้พลังผลปีศาจนี้ได้นะครับและจุดอ่อนที่สำคัญของผลโอเปโอเปนะครับการที่ทำให้ความแข็งแกร่งของผู้ใช้เนี่ยนะครับลดลงนะครับนั่นก็หมายความว่ามันจะไม่สามารถต่อสู้เป็นเวลานานๆได้นะครับเพราะว่าถ้ายิ่งใช้เนี่ยนะครับความแข็งแกร่งเนี่ยก็จะอ่อนแอลงนะครับและผลโอเปโอเปนะครับเมื่ออดีตเนี่ยก็เคยมีศัลยแพทย์คนหนึ่งเนี่ยนะครับได้กินเข้าไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับเขาเนี่ยก็สามารถช่วยชีวิตคนจำนวนมากได้นะครับแถมยังรักษาโรคได้ทุกโรคอีกด้วยนะฮะแบบที่ไม่เคยมีศัลยแพทย์คนใดในโลกเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับคือพูดง่ายๆนะครับถ้าคุณมีความรู้การแพทย์สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กินผลนี้เข้าไปเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลกได้ด้วยนะฮะ ครับก็ขอบคุณทุกท่านและก็ทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับถ้ามีเนื้อหาตรงไหนเนี่ยผิดนะครับก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะฮะส่วนสำหรับคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับข้างล่างใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาทำให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ